เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ Vatemax Channel กันอีกแล้วนะ วันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่ Hayate กันนะครับผม เอาล่ะมาเริ่มกันเลยตั้งค่าถูกต้อง หลังจากห่างหายไปนานนะครับสำหรับเกม rov Hayate ก็ถือเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ยังเป็น carry ตลอดกาลที่ผมยังคงเลือกใช้เป็นตัวอันดับต้น เพราะมันมี skill ability นะครับมันดูแลตัวเองได้นั่นเอง เอาเอาวีล่าวีล่าใจเย็นเพิ่งเริ่มเกมเพิ่งเริ่ม อะไรวะเนี่ยโดน wave เดียวครึ่งหลอดเลยเหรอแรงไปไหม แต่ก็ว่าเขาไม่ได้นะฮะมันเป็นตัวหนึ่งที่ไม่ค่อยจะโดน nerf สักเท่าไหร่นะครับสำหรับคิกซี่เป็นตัวที่เล่นง่ายนะครับ เล่นง่ายไม่พอนะครับมันสามารถ stun ช่วยเพื่อนได้อีกต่างหาก damage ก็แรงสมแล้วที่เป็น rank S แต่ในช่วงต้นเกมก็ฟาร์มไปก่อนนะครับเพราะว่าตัวเราต้องใช้ของค่อนข้างเยอะนะ ก็พยายามไปเอา creep ให้ได้ทุก wave นะครับถ้าเป็นไม่ได้นะครับผม เอาละวีล่า stun ให้อย่างสวยช็อตนี้ยังไง จะตายจะตาย เฮ้ย กลับบ้านไปรีเลือดก่อนคุ้มละ แล้วค่อยมาหา creep กันต่อนะฮะ เฮ้ยคิกซี่มาลึกไปเป้าเฮ้ย อย่างนี้ต้องตามนะไม่ให้มันกลับไปฟรีๆ ไปไหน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  ไปไหนไม่พ้นหรอกเพื่อนเรามาแล้วไอรีดักหน้าสวย ลาช็อตไปอย่างสวยงามอ้าวมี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 ตัวแถมมีตัวแถม ตัวแถมตัวแถมตัวแถม ยิงยิงยิงเออ มาช็อตนี้คุ้มจัดๆเลยนะครับได้ไปถึงสองตัวด้วยกัน ไปแล้วจู้กลับเลยแล้วจ้าอลิสอลิสอลิสจะทำเรา คลิปนี้สำคัญมากนะครับพยายามอย่าปล่อยไปฟรีๆนะ วีล่ามาโดนตันไปหนึ่งช็อตยังไงยังไงช็อตนี้ตีธรรมดาเข้าไปโอ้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 เจ็บเจ็บเจ็บไม่ไหวไม่ไหว รับ damage เยอะไปหน่อยนะฮะกลับบ้านก่อน โอ้ยมันจะบวกกันไม่พักเลยไงวะ มากันเยอะจังอะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยด้วยโอ้โหโดนหนึ่ง wave ไป อืมอืม ไปที่สุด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  เก็บไปหนึ่ง เก็บไปสอง เฮ้ยพ่อมาพ่อมา พอละพอละ พอดีกว่า เอา object ดีกว่า เรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวนะอารัมตีอยู่คนเดียวนานจังวะเนี่ย อินดี้เกินมานาก็ไม่มี โอเค ไปไปฟาร์มต่อ อืมตัวหารเยอะซะเหลือเกิน ไม่เป็นไรนะฮะ ดันได้ไหม เหมือนจะไม่ได้แฮะ เราด้วยเราด้วยขอหารด้วย เออขอบคุณครับ มามามา ลงมาลงมาลงมาแก๊งจะได้ลงมาแก๊งได้ไวๆ เป็นยอดจับได้สวย เฮ้ยคิกซี่มา ไม่ได้นะฮะเราโดนไปทีครึ่งหลอดนี่ตายเลยนะ โหวีล่าวีล่าเกือบตุย อู้เกือบไปแล้ว เวลายังมีเลือดอยู่นะครับอยู่เลนต่อได้ ชิวๆ เก็บคลิปไป ยิ่งมีตังเยอะยิ่งดีนะครับสำหรับตัวเรา นี่เกือบตายแล้วน่ะ เสียดายวะเข้าไม่ได้ไม่มีอันติถ้ามีอันติที่อาจจะใจกล้าหน้าด้านกระโดดเข้าไปอยู่นะ แต่เมื่อกี้คือหมดแล้วอะ เอาละตอนว่างๆก็ฟาร์มไปก่อนนะครับผม จะมีใครอยู่แถวนี้ไหมนะ เทล อยู่คนเดียวหรือเปล่านะ ถ้าอยู่คนเดียวนี่เราซัดได้นะ แต่ไม่มั่นใจ ฮันแน่ฮันแน่เออโดนลาดไปสิ เพื่อนเรามาละ ทำอะไรต่อดี object จะเกิด รีบเคลียร์ไปก่อนละกัน เพื่อนเพื่อนจะซัดหรือเปล่าช็อตนี้ ลำยังไง อารัม flicker บืด ไม่เป็นไรฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับในช็อตนี้ มาเปล่ามาเปล่าออกมาเจ็บนะออกมาเจ็บนะ นี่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 เนี่ยเอาเน็ตเอาหน่อย มันเกินห้านาทีแล้วนะน่าเอาป้อมมากเลย ถ้าไม่มีคนมาซ้อนแล้วก็เมดเขาอยู่นู่นนะ อารามสวย สวย จับ จับสักตัว รอดไหมอืมเกือบไปแล้วนะ นาคอสยา เออ ขอบคุณครับ ไปแล้วจู้เจอกันจ้า เดี๋ยวกลับมาละไทโดนจะต้องเดินไม่ออกอย่างแน่นอน ของดีเวลี่กู๊ดเพิ่มความอึดให้เราด้วยนะ ดักกันเต็มเลย อีกฝั่งก็ไม่มาเลย เคลียร์ไป กลางโดนหนักแล้ว โอเค คีบมา น่าจะได้ป้อมล่างแล้วนะช็อตนี้ ตีไป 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 โอ้โห โอ้โห กลาง กลาง กลางรับศึกหนัก แตก ไปลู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 ไม่น่าทันนะตัวเนี้ย เรียบร้อย อด เคคลิปต่อไป ไปเดินที่อื่นต่อแล้วกัน เฮ้ย เทล เทล แหลมไปไหม แหลมไปมุ้ย เบิร์ดแม่งเลย เออ สวย คลิปขวาทำสวยละ อืม object ได้ไหมเพื่อน เอาเอาเอาเพื่อนโดน เพื่อนโดน ข้างบน แจกหัวใจไปหนึ่ง เบิร์ดเกือบตายแล้ว เก็บงาน สวย เอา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 ล็อกซี่ ล็อกซี่ยังไง ล็อกซี่ ปั่นแห้ง คูคูแต่เลือดเหลือไม่เยอะ น่าจะเก็บได้อยู่นะ ไม่ติด buff อะไร มีเพื่อนช่วยตีด้วย เก็บ object นู่นนี่นั่นไปนะฮะ น่าจะได้ป้อมบนอยู่นะ ตีธรรมดาไปฮะ ดูดเลือดไปด้วย โอ้โห ตรงกลางอะไรวะน่ะ อย่างเยอะ มาช่วยละเพื่อน มาช่วยละเพื่อน ซัดไปเลย เอ้ยวืด จะ flicker เข้าก็หน้าด้านไปนะฮะ เมื่อกี้ น่าจะโดนสวนหน้าแหก วนมาอีกรอบโห ไอ้นี่ stun อย่างสวย เก็บหมด โอ้โห โอ้โห ข้างบน ข้างบน ด้านอะไรเยอะแยะ โอเค เพื่อนเราไปแล้ว เราไปดู Dark Slayer ของเราข้างล่างดีกว่า น่าจะได้ดันอยู่นะครับ ด้านล่าง ไป ยังตายศูนย์อยู่ ได้อยู่ พร้อมบวก ไอริส ulti ไปแล้วนะฮะ ช็อตนี้ เฮ้ย เฮ้ย เราอยู่สองคนนะครับ ต้องระวังนิดนึง แต่ฝั่งนู้นก็เหลืออยู่สามคนนะ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เน่ นี่เน่ นี่เน่ เฮ้ยเฮ้ยนาคอส นาคอส อย่านะ อย่านะ โอ้โหจะได้วะ Dark Slayer ตายไปแล้วว่าโอ้ยกิกซี่อย่าอย่าอย่ายกเรา อืมมาโดนลูดอารัมจับสวยงาม เฮ้ยนาคอสมานาคอสยังไงนาคอสนาคอสตีธรรมดาไปเล็งไม่ถูกแล้วอืมลูดไปหนึ่งช็อตอลิสตัวสุดท้ายว่าไงหนูว่าไงหนู ตัวสุดท้ายอยู่ไหน ตัวสุดท้ายอยู่นี่ ขอตีหน่อย อย่าหนีเข้าบ้านนะอย่าจับเราด้วย เออสวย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 เมกาเมกาวู้ฮู้ จับแล้วจู้ สวยงาม ตามท้องเรื่องก็ยังคงสถิติยังไม่ตายเลยนะครับในเกมเกมนี้ แต่ว่ามีตัวเกิดว่ะมีตัวเกิดว่ะอารัมอารัมจับให้หน่อยสวยลูด สิบห้าตัวไปด้วยกันนะครับเกมนี้ ก็ จี จี นะครับสำหรับเกมเกมนี้นะครับ Hayate ก็ถือเป็นตัวหนึ่งนะครับที่สามารถหยิบมาเล่นได้นะครับเพื่อนๆรู้สึกว่าตอนนี้ก็เริ่มจะโดนแบนกันแล้วนะครับในทุกๆตา ไม่ค่อยจะหลุดมาให้เล่นสักเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นเพราะใน slot carry เนี่ยมันไม่ค่อยมีตัวให้เล่นนะครับตัวเก่งๆมันก็จะโดดเด่นอยู่แค่ไม่กี่ตัวเพราะฉะนั้นถ้ามันหลุดแบนเนี่ยหยิบมาเล่นได้เลยโอเคครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าล่ะบ๊ายบุย